Sansei Kawaii My heart สิ่งที่แสนสำคัญไม่เคยปันให้ใคร พูดงำๆออกไป Yes yes ใจฉันชอบเธอจัง
พี่ฟอหัวใจน้องนานา ทำไมตอนเจอตัวจริงไม่ค่อยคุยกับพี่ล่ะ <laughs> ทำไมล่ะคะ อุ๊ย อุ๊ยอะไรคะ นานายังไหวไหม ยังไหวไหมคะ ไม่ไหว ไม่ไหวเหรอ ให้ไปหาเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรงั้นพี่ไปนะ อยู่ห้องหรือเปล่า ชาวเก่ง หนูล็อกห้องแล้ว ล็อกจริงเปล่า ไปจริงนะ ล็อกจริงเปล่า ไปจริงนะ อย่า ไปจริงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อยู่ไหนนะ อุ้ยมืดมาก ใครอะจี้เหรอไลฟ์นะ
โอเค
ไปไหนนี่ห้อง เอ้านี่นอนปะนะ
นอน
เอ้าแล้วพี่นา
ไม่เห็นนะสงสัยน้องพรุ่งนี้มั้ง
โอเคได้ เดี๋ยวมาแป๊บนึง ไปเยี่ยมเยียนก่อน <laughs> อยู่ไหนนะ เอ๊ะ ว่าแต่ถ้าน้อง BNK ก็จะต้องอยู่ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า แป๊บนึง เฮ้ว่าแต่นานาอยู่ห้องไหนเนาะ ห้องไหนอะ ห้องนี้อะเปล่า มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีคนตอบ หรือว่านานาไม่อยู่เหรอ เฮ้ย นานาบอกไว้เปิดเร็วเร็ว เขาไม่ได้ล็อกห้องนี่นา เข้าไปนะ อยู่หรือเปล่า เขาอยู่คนเดียวเหรอ ทำไมหนูอยู่คนเดียวอ่ะ ฮะทำไมหนูอยู่คนเดียว
ดูหนังกันค่ะ ไม่ต้องมาก็ได้
ทุกคน ตอนนี้ น้อง ทำไมอยู่คนเดียวให้พี่อยู่เป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ลงไปก็ได้ค่ะดู
ไปแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วคุณนายนะ ว้าย บ๊ายบาย น้องไม่เปิดหน้าเลย ว้ายเหงาแย่เลยอยู่คนเดียว ไปนอนห้องพี่เปล่า
โอ้ไม่เป็นไร
โอเคโอเคไม่กลัวแล้ว มา น้อง น้อง น่ะตัวจริงจะไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยกล้าคุยกับหนูเท่าไหร่ น่ารักน่ารักมากเลย ชิวชิวชิวไปแล้วดีกว่าทุกคนเป๊ะๆใครอ่ะ โอ้นี่ไง เมื่อกี้ไปหาร้านนะเมื่อกี้ไปหานานาที่ห้องบอกว่าดูหนังกันอยู่อันยอง อันยอง ไปไหนอะขึ้นห้องแล้วเหรอบ๊ายบายบายเด็กๆ Good night ไปแหละทุกคน หมดเวลาแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะน้องคี ใช่ไหมคะ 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 ไปไหนอะคะ <laughs> ไปแล้วทุกคน บายบาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.